สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค แล้วมาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันก่อนเลยครับ จอร์เจียครับเอาชนะด้านอุซเบกิสถานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ลิทัวเนียครับเสมอกับคูเวตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอสเตอร์ดีวีซีของฮอลแลนด์กันบ้างนะครับ เอ็ม วี วี มาทริกนะครับพ่ายกับทางด้านของเดนบอสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนนะครับ มาลาก้าเอาชนะด้านเตเนริเฟ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกากันบ้างนะครับเคนยาเอาชนะด้านรวันดาไปสองประตูต่อหนึ่งนามีเบียครับพ่ายกับทางด้านโตโกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งกินีบีเซานะครับเสมอทางด้านซูดานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และทางด้านไนเจอร์นะครับถล่มเอาชนะทางด้านจิบูติไปเจ็ดประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปกันบ้างนะครับยิบลอตต้านะครับพ่ายกับทางด้านฮอลแลนด์ไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดและทางด้านฟินแลนด์นะครับเอาชนะทางด้านเอสโตเนียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันบ้างนะครับไอร์แลนด์เหนือนะครับเสมอกับทางด้านอิตาลีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สวิตเซอร์แลนด์เอาชนะด้านบัลแกเรียไปสี่ประตูต่อศูนย์ออสเตรียนะครับเอาชนะด้านมอลโดวาไปสี่ประตูต่อหนึ่งอิสราเอลเอาชนะด้านหมู่เกาะแฟโรไปสามประตูต่อสองสกอตแลนด์นะครับเอาชนะด้านเดนมาร์กไปสองประตูต่อศูนย์แอลเบเนียครับเอาชนะด้านออนดอร่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โปแลนด์ครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านฮังการีไปหนึ่งประตูต่อสองและซานมาริโนนะครับโดนทางด้านของอังกฤษถล่มยับไปเลยนะครับถึงศูนย์ประตูต่อสิบ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ